จ๊ะเอ๋น้องชา
ค่ะอุ้ยตายแล้วพี่เตยจ๋า
วันนี้ จะแต่งแบบไหนกันดีเกาหลีเกาหลีกรุบกรุบ
ก็ดีนะ
เนาะ
เออเป็นงานผิวใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์แบบว่าแต่งหน้าเหมือนไม่แต่งหน้ามาแรง
งานผิวเกาหลี ใช่
ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าช่วยทำให้ผิวเราดูแบบว่าเป็นเกาหลีนี่เลยน้องฉัตรได้ตัวนี้มา
นี่เลย คืออะไรอ่ะ
โซสกิน
โอ้
ตัวนี้เนี่ยเลิศมากเลยนะคะเป็นแบบว่าCC cushion
คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจแบบ
cushion เนี่ยมีข้อดีไปต่างกับรองพื้นยังไงใช่ไหมเพราะว่าคือตัว
งงมาก อ่า
cushion เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเนื้อค่อนข้างบางเบากว่าดูเป็นผิวกว่าสามารถเติมได้ตลอดทั้งวันเพราะบางทีเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราอาจจะไม่ชอบหน้าหนาๆใช่ไหมอันนี้เนี่ยสามารถแบบหยิบมาเติมได้ปุ๊บซึ่งยอดขายในเกาหลีเนี่ยดีมากคือบอกก่อนเลยว่าในเกาหลีเนี่ยไม่มีใครที่ไม่พก
อย่างนี้
cushion เลย
โอเค
ใช่เดี๋ยวเรามา
ลองใช้กัน
เนาะ
รู้สึกเย็นๆสบายผิว
ใช่เพราะว่าตัว cushion เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการแบบว่าทำให้ผิวเราเนี่ยเย็นขึ้น มันจะทำให้ผิวเรากระชับรูขุมขนสังเกตไหมว่าพอรูขุมขนแบบพออากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้รูขุมขนเราแบบกระชับขึ้น ตัวนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดพี่เตยไปออกคอนเสิร์ตนะครับแล้วอยากเติมหน้าในระหว่างวันเนี่ยพี่เตยสามารถหยิบมาเติมหน้าได้เลยมันจะทำให้แบบหน้าไม่เป็นคราบนะฮะ เฮ้ยแต่ว่ามันดีจริงดูสิผิวแบบผ่องเนียนมาก หลังจากที่เราลงตัว
ลองใช้
CC Cushion แล้วนะครับเราก็มีตัวนี้เป็นกิมมิคพิเศษนี่เป็นโซสกินมีทั้งสีส้มแล้วก็สีชมพูนะครับ วันนี้เราเอาเป็นแบบจริงๆก็เป็นคนชอบใช้สีผสมกันนะที่จริงเราควรมี
เนาะ
blusher นะครับสัก2สีเพราะว่าบางทีเนี่ยเราแต่งหน้าเนี่ยมันจะต้องมีลิงก์ไงชมพูอันส้มอันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่นี้น้องฉัตรใช้สีชมพูแล้วกันเมื่อกี้แบบลองแล้วแบบ
อืม โอเค ลองแล้วปลื้ม
สีสวยมากปลื้มปริ่มมากนะฮะตัวนี้ดูสีในนี้อาจจะแบบว่าดูแบบแจ่มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวเราลองดูที่แก้มนะ
แจ่ม
มันดูแบบสุขภาพดีอ่ะแล้วสวยจริงๆ
เนาะ
จริงๆตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ลงแก้มได้อย่างเดียวนะเราสามารถเอามาลงที่เปลือกตาได้ด้วยแล้วก็ริมฝีปากได้ด้วยเดี๋ยวเรามาดู
อ๋อ
หลับตานะคะอมชมพูเบาๆนิดนึง คือมันไม่ได้แค่ความสวยอย่างเดียวไง มันได้ตัวบำรุงด้วยเพราะว่าในผลิตภัณฑ์ของตัว Soul Skin เนี่ยมันจะมีบำรุงที่ผสมไปกับเครื่องสำอางด้วย
โอ้
นะซึ่งจริงๆขอบอกผู้หญิงไว้นะครับ เราไม่ใช่สวยแค่เฉพาะวันนี้นะฮะ อนาคตข้างหน้าเราก็ต้องคำนึงถึงว่าเครื่องสำอางอะไรที่ใช้แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นด้วยสำหรับสาวๆบางคนนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไปงานแล้วอยากได้แบบหน้า matte หน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็มีตัว
อืม
Soul Skin ตัวนี้นะครับเป็น Mineral Glow Powder นะครับจะช่วยในเรื่องของทำให้หน้าเราดูเนี่ย matte ขึ้น แต่ว่าเป็นแป้งฝุ่น translucent ที่แบบไม่มีสีอะครับเป็นแบบ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราใช้แป้งฝุ่นชนิดนี้จะทำให้หน้าที่เราลงรองพื้นไปเนี่ยสีไม่ drop แล้วก็ทำให้หน้าแบบใสตลอดทั้งวันอะไรเงี้ยครับ อีกทั้งยังสามารถพกติดกระเป๋าไว้สำหรับเติมได้ตลอดวันด้วย
อืม